โดยที่นายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่า อันไหนที่มันมี
ในฐานะที่ปรึกษาและกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรวิปรัฐบาลนะคะเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมือการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบแปด กันยายนที่จะมาถึงนี้นะคะคุณเทวัญบอกไว้ค่ะว่าในการประชุมครม.ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการชี้แจงรายละเอียดกรอบเวลาต่างๆทั้งหมดแล้วแล้วก็ยืนยันว่าท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีทุกคนค่ะจะเดินทางไปชี้แจงด้วยตนเองทั้งในประเด็นการถวายสัตย์ปฏิญาณตนและเรื่องการแถลงนโยบายที่ไม่มีการระบุแหล่งที่มางบประมาณนะคะซึ่งคุณเทวัญยังบอกด้วยว่าการชี้แจงต่อสภาครั้งนี้รัฐบาลจะให้มีสำนักงบประมาณไปให้ข้อมูลต่อฝ่ายค้านต่อประเด็นที่มาของงบประมาณด้วยซึ่งท่านนายกเองอย่างที่บอกไปค่ะกำชับไปยังรัฐมนตรีทุกคนแล้วนะคะว่าต้องไปสภาไปช่วยกันชี้แจงข้อซักถามของฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ค่ะ